ฮัลโหล สวัสดีครับวันนี้ผม ICUO อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผม เป็นกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ให้มาตีโซนิกนะครับ <laughs> ผมก็ตีไปหมดแล้วนะครับ ผมซื้อไป หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรด้วย เปลืองเพชรจัดๆเลย อย่ามาหาทำตามผมนะ วันที่ห้าก็จะเปิดนะครับ กิจกรรมถึงวันที่ห้าก็จะเปิดนะครับ ก็มารับของกันก่อนเลย ผมเล่นไปสักพักสักนิดนึงแล้วนะ ตอนนี้ผมเหลืออีกพลังงานอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบอันนะ ครับนี่เป็นมีตั๋วอาวุธมีกล่องสากล ยู อาร์ นะครับ แนะนำให้เอาเนี่ย มีตั๋วดำ มีกล่องเลือก เอส เอ็น อาร์ แล้วก็ไอ้ฐานนะครับ แล้วก็การ์ดคืนค่านะ ไปครับสุ่มกัน นี่ครับมันเป็นของให้สุ่มนะ ให้เอาสุ่มไอ้นี่ให้ออกให้ได้นะครับ ไอ้เนี่ยผมก็เล่นมาถึงนี่แล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเร่งเวลาไปตอนที่ผมเล่นเสร็จเลยนะครับผมไอ้ตรงนี้ก็มีกล่องให้รับนะครับ อุ้ยได้สี่สิบห้าเลย เยอะจัดจัดเลยครับ อืม ผมก็เล่นเป็นเสร็จที่เรียบร้อยครับ มารับกล่องนะครับได้ห้าสิบห้าเลยครับ ได้เยอะจัดๆเลย กล่องสุดท้ายได้ห้าสิบห้าเลยนะครับ ก็กดไอ้ไอ้ส่วนลดนะครับ ไปให้หมดเลยนะครับ มันจะได้ หนึ่งใบต่อห้าครั้งปะ น่าจะใช่แหละ แล้วกดไอ้แนะนำให้กดไอ้คิงนะครับ กดให้หมดเลยนะครับ มี อะไรก็กดให้หมดเลยนะครับ มันจะได้เยอะสุดในนี้ละ นี่ครับ ไอ้ไอ้คูณไอ้ใบ โบนัสพิเศษนะครับ มันจะได้ทีละสิบทีละสิบเลยนะ มันจะใช้กระป๋องม่วงอยู่ที่หกสิบอันนะครับ ไอ้ ด่านสุดท้ายนะครับ แล้วก็ มารับของกันก่อนเลย เราก็เล่นไปเจ็ดร้อยกระป๋องแล้วนะครับ ได้การ์ดถึงการ์ดรีนะตอนนี้ ผมจะเอาเศษ ยู อาร์ ให้ได้นะ แล้วก็กดรับกันก่อนนะครับ โอ้ยได้ทีละสิบใบสิบใบ มันก็กดรับทั้งหมดได้ทำไมผมไม่กดวะ แล้ว แต่ผมเอามาพากเฉยๆนะครับ ผมอัดคลิปไว้แต่ผมไม่ได้ มาพากเดี๋ยวผมไม่ได้ไอ้นี่นะ แต่ผมเอามาพากทีหลังนะครับ เรามาสุ่มกันดีกว่าครับผม กดไปสองร้อยครั้งไอ้สองร้อย ใบนะใช้สองร้อยใบ สุ่มสิบครั้ง รอบแรกก็ไม่ถือว่าเกลือนะ รอบสอง โอเคยังได้กล่องอุปกรณ์ส้มอยู่นะครับ รอบสามปุ๊บอือหือเอ้ยอุปกรณ์ส้มหกอันเลย รอบสี่ โอ้โหอย่างเกลือรอบสี่ รอบห้าหนึ่งสุ่มร้อยใบนะ โอ้โหเรากดรับ ในยี่สิบอัน อย่างเกลือเลย เรามาสุ่มอุปกรณ์ส้มกันดีกว่ากล่องอุปกรณ์ส้มได้สิบห้าเลย สุ่มได้ยี่สิบสองอันนะครับเป็นสี่สิบอันแล้วตอนนี้ กลุ่มสุ่มสีม่วงไปครับจังหวะนี้ มีอันนี้แรกโอเค นะครับไปสุ่มอันแรกก็จะได้เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับโอ้ สวยสวย เอช พี ป้องกันโอ้โหไม่มีโจมตีเลย กดเข้ามาดูกิจกรรมต่อนะ ก็กิจกรรมมีขั้นถึงขั้นที่ห้านะครับผม มาดูรางวัลที่เพิ่มเติมกันหน่อยครับ นี่ขั้นที่สองก็จะมีแผ่นทักษะนะครับ เวลห้าเลยนะ มีกรอบรูปทั่วไปเนี่ยไว้ใส่ตรงไอ้คอไอ้ส่งไอ้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไร ส่งในรูนเนี่ย ตรงนั้นนะครับไอ้ skill นะครับ skill กลยุทธ์นะ เนี่ยครับไปใส่ไปตรงกรอบของ skill กลยุทธ์นะครับ ก็จะเพิ่มพลังมาอยู่นะ ถ้าใครไม่รู้ว่าไอ้ skill กลยุทธ์เอามาจากไหนกันบ้างกรอบมาจากไหนมาเป็นศึกดวลเกียรติยศนี่ครับตรงนี้เลย รับของรางวัลมาแล้วก็เป็นแลกนี่นะครับเดี๋ยวผม จะแลกมาให้ดูเลยครับกรอบรูปปานอัศนีนะครับผมเป็นกรอบสีส้มมานะของผม แลกไปครับได้พลังมาอยู่เยอะอยู่นะครับเป็นน่าจะหมื่นสองหมื่นได้นะครับ มาหาแลกรูปกรอบอันที่แบบขั้นต่ำๆนะครับอืมอันไหน ไหนอันนี้นี่ เพิ่มไปครับจังหวะนี้ปุ๊บเพิ่มมาหมื่นหนึ่งครับ เรามีไอ้ขั้นสองใช่ไหมไอ้ ไปหาอันที่เราใส่ขั้นหนึ่งไว้อยู่นะอันนี้ใส่หมดแล้วขั้นสอง อ่าอันนี้ก็ใส่หมดแล้วอืม หาเปลี่ยนนี่ไง ปุ๊บพลังก็จะเพิ่มมาอยู่ห้าพันเก้า แล้วก็กดเข้ามากิจกรรมต่อมาดูไอ้อันนั้นนะไอ้กดเข้าผิดอัน มาดู ของรางวัลเพิ่มเติมอีกนะครับ กดไปครั้งนึงก่อนปึ๊บผมได้ห้าเศษนะ อ่ากดขอดูของรางวัลเพิ่มเติมแล้วชั้นที่สามก็ เฮ้ยมีกล่องเลือกรูนด้วยแนะนำให้เอากันด้วยนะครับไอเล่นให้ถึงขั้นชั้นที่สามนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย ระหว่างตานักบวชและตานักบวชเฮ้ย ผมแนะนำให้ทุกคน มาเอาถึงตานักบวชเลยก็ได้นะ ตานักบวชก็เอาไปให้ซุยริวนะครับซุยริวจะใกล้จะมาแล้วตานักบวชคือหายากมากเลยนะครับตานักบวชกับตานักโทษคือหายากมากๆเลย อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อันที่ห้าไม่ค่อยไม่ต้องไม่ต้องไปเอาก็ได้แต่ผมแนะนำนะตาตานักบวชเลยนะครับอืม อยากได้จัดๆจริงๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผม See you again next time นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย
Getting